พี่ๆเพื่อนๆทั้งหลายจ๋าเล็กจะพามาดู มะเขือ ดูมันดกดิ แต่มันไม่ใช่เป็นมะเขือแจ้นะ มันจะเป็นมะเขือน้ำหยดนี่แหละ แต่ว่ามันไม่มีใครกินเนาะ พี่เล็กจะให้ดูว่ามันดกขนาดไหนดูดิ ดกมากๆ ดกเว้ย <laughs> ดกมากๆเลยนะเพื่อนๆจ๋า ดูมันดกดิ ความดกของมันเนาะ มันเป็นมะเขือน้ำหยดนะ แต่มันไม่มีใครกินนะคะ เขาปลูกไว้เนาะ พี่ชายปลูกไว้ มันไม่มีใครกินดูดีมันเป็นมะเขือน้ำหยดนี่นะ แต่ว่ามันไม่มีใครกินเนาะ เขาก็ปลูกไว้ตามคันนานะคะ บ้านนอกเราเนาะ ปลูกไว้ตามคันนาคันนา เล็กจะตกคันนาหรือเปล่าเนี่ย ดูดูดูความดกของมัน ดูความดกของมันทุกท่านจ้า ดูความดกของมันดูมันร่วง โอ้ยมันร่วงระเนงระนางนะคะ เพื่อนจ๋าดู มันดกมากเนาะ ไม่มีใครกินนะคะทุกท่านจ๋าดูดิ ร่วงนองต้น เราจะเรียกกันว่าร่วงนองต้นใช่ไหม ร่วงนองต้น โอ้ถ้าเป็นมะเขือแจ้เนาะ มะเขือแจ้ก็จะซ่าลำขนาดเนาะ ซ่าซ่านะคะ เป็นมะเขือแจ้เราก็จะเอาซ่าเนาะ อันที่มันเป็นมะเขือน้ำหยดมันจะซ่าลำก่อนเนาะ ดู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  ดูนะคะ ดูมะเขือแจ้ <laughs> มันร่วงเนาะ มันร่วงละเนงละนาง ไปละ ไปดูนากันดีกว่า มะละกออู้มะละกอสุกก็มีแต่ไม่ทันกระลอกเนี่ย มะละกอสุกก็มีเนาะ แต่ไม่ทันกระลอกกระลอก นี่คือนาเนาะ